กลับเข้าสู่รายการรวยทั่วไทยกับผมกายพลินอีกครั้งครับ หลายท่านอาจสงสัยว่าเอ๊ะปุ๋ยบัวทิพย์ซึ่งเป็นอินทรีย์เนี่ย มันจะมีมาตรฐานสากลแบบนั้นหรือ วันนี้เราจะมีคำตอบชัดๆเลย ว่าปุ๋ยยี่ห้อนี้ โกอินเตอร์มาแล้วขบวนการผลิตส่วนจะเป็นอย่างไร มาตรฐานเป็นอย่างไร มีคำตอบแน่นอนครับขณะนี้ผมนั่งอยู่กับคุณดวงเดชนะครับใจตุ้ยซึ่งเป็นฝ่ายการตลาดฝ่ายต่างประเทศนะครับจะมาบอกหรือชี้ชัดเลยว่าประเทศไหนให้ความสนใจสั่งปุ๋ยบัวทิพย์ไปใช้กับพืชในประเทศนั้นๆไปค้นหาคำตอบเลยครับสวัสดีครับคุณดวงเดชครับ
สวัสดีครับคุณไก่ครับ
ครับ อย่างที่บอกอ่ะคือหายากมากเลยผมไม่ค่อยได้ยินหรอกว่าที่บอกว่าปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
ประเทศไทยส่งไปขายต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ค่อยมีครับเพราะว่าส่วนให
ก็ปุ๋ยเม็ดนะนี่ปุ๋ยเม็ด
ญ่เขาก็ผลิตแล้วก็ขายกันในพื้นที่นั้นๆอย่างภาคกลางก็ขายกันโซนเดียว
ครับ
นะครับแต่ของเราเนี่ยนอกจากจะขายทั่วประเทศแล้วเนี่ยเรามีการส่งเสริมการตลาดอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ท่านอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยนะครับท่านรวมกลุ่มกันได้ติดต่อผู้นำหรือติดต่อบริษัทมาว่าต้องการความรู้เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของบัวทิพย์เราจะจัดส่งวิทยากรส่งทีมงานไปดูแลท่านถึงที่เลยแล้วนอกจากนี้เนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
แม้แต่ในต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ถ้าขอมาเราก็จัดให้ครับ
จัดให้
อย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมไปท่านประธานเนี่ยได้รับเชิญไปที่มาเลเซียนะครับโดยหน่วยงานของราชการเองนะครับ
ครับ
อินโดนีเซียก็ให้ความสนใจเดี๋ยวหลังสงกรานต์เขาบอกว่าเขาจะมาหาผมนะครับช่วงวันที่24 25ที่ถึงนี้
ครับ
หน่วยงานราชการมาดีของมาเลเซียนะครับ
มาเลเซีย
ก็แจ้งความประสงค์มาแล้วว่าจะขอเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูให้แน่ใจว่าปุ๋ยอินทรีย์ของบัวทิพย์เนี่ยมันมีไอ้พวกขี้หมูขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ ผสมอยู่หรือเปล่ามีดินไหมอย่างที่คุณกายย้ำอยู่เสมอว่ามีดินผสมอยู่หรือเปล่าอันนี้ขอยืนยันเลยว่าไม่มีนะครับ
ครับ ครับ
ที่เขาจะมาชมงานเนี่ยไม่มีการจัดฉากแล้วก็มาดีเนี่ยเขามีพื้นที่แปลงทดลองขอย้ำว่าแค่แปลงทดลองเฉยๆนะครับ
แปลงทดลอง
แปลงทดลองเฉยๆเนี่ยมีมะม่วงอยู่ 35,000 ต้น ตอนนี้สภาพกำลังย่ำแย่นะครับเขาได้ยินมาว่ามะม่วงของเราสวยงามเหลือเกิน
ครับ
ผมจะพาเขาไปดูแปลงลูกค้ารายหนึ่งของเราที่หัวหินนะครับ
ฮะ
แปลงเล็กๆแค่ 4,000 ไร่เท่านั้นเอง
ครับ
ปลูกมะม่วงอย่างเดียวและใช้ปุ๋ยอินทรีย์บัวทิพย์อย่างเดียวครับชวนใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีไม่ยอมใช้เขาบอกว่าปุ๋ยอินทรีย์บัวทิพย์ดีอยู่แล้ว
ฮะ ครับ
จะให้ผมเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นทำไมนะครับผม
ก็คือจะพาชาวต่างชาติไปดูผลงานเหล่านี้
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องการเกษตรของมาเลเลย
ครับ
นะครับไปดูให้เห็นแน่ชัดว่าปุ๋ยของเราผลิตมาจากวัตถุดิบที่ดี
ครับ
ใช้แล้วได้ผลดีจริงๆแก้ปัญหาได้แน่นอนนะครับ
ครับ ฉะนั้นแสดงว่าขบวนการผลิตของบริษัท TRM เนี่ย
ครับ
ความเป็นมาตรฐานสากลเนี่ยเครื่องจักรเป็นไง
เครื่องจักรก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเครื่องจักรอาจจะเก่าไปบ้าง
ครับ
ทำไปซ่อมไปบ้างแต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลัง เร่งจัดสรรงบประมาณเพื่อสร้างอาคารใหม่สร้างเครื่องจักรใหม่
ครับ
คุณกายยังไม่เคยเข้าไปที่โรงงานใช่ไหมครับ
ยังไม่เคยเลยฮะ
เดี๋ยวผมต้องขอเรียนเชิญคุณกาย
อีกไม่นานผมจะไปฮะเพราะ
เข้าไปเยี่ยมชมเราสักทีหนึ่ง
ว่าเราจะไปจัดรายการกันในโรงงานเลย
ได้เลยครับ
สักพักหนึ่งฮะ
ได้เลยครับและนอกจากนี้เนี่ยกระซิบคุณกายก่อนสมาชิกส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ทราบ
ครับ
เดือนหน้า 15 ถึง 20 พฤษภานะครับ
ฮะ
ที่มณฑลกวางสีประเทศจีนเขามีงานเกษตรเอ็กซ์โปนะครับ ทางการจีนทางรัฐบาลของมณฑลกวางสีเนี่ยได้รับการนำเสนอเบื้องต้นจากทีมงานของบัวทิพย์ว่าเรามีปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีนะครับ
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์เข้าทางกับนโยบายของรัฐบาลกวางสีพอดีที่เขาจะส่งเสริมให้กวางสีซึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นแหล่งผลิตพืชผักผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดของจีนนะครับถ้าคุณกายเคยรับประทานผลไม้ที่ส่งมาทางเรือนะครับมาจากประเทศจีนนะขายตามตลาดไทยขายตามอะไรพวกนี้
ครับ ฮะ ครับ
ฟันธง 90% ว่าผักผลไม้ชนิดนั้นมาจากกวางสี แล้วมณฑลกวางสีแค่มณฑลเดียวนะครับมีพื้นที่เท่ากับประเทศไทยครึ่งประเทศดังนั้นถ้าหากเราสามารถพิสูจน์ให้เขาเห็นได้ว่าปุ๋ยของเราเนี่ยมีมาตรฐานการผลิตที่ดีมีคุณภาพที่ดีใช้แล้วได้ผลดีจริงบำรุงดินบำรุงพืชนะครับแก้ไขปัญหาโรคพืช ผมขอมณฑลกวางสีนี่มณฑลเดียว
ครับ
นะครับ
เดี๋ยว
รับรอง
อาจจะมีโอกาสเอาสินค้าตัวนี้ไปโชว์ในงานด้วย
แน่นอนครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นการเชิญจากระดับรัฐบาล
ใช่ไหม คือเตรียมการ ครับ
นะครับก็คงต้องเตรียมตัวอย่างสินค้าไปให้เขาได้ทดลองใช้ทดลองชิมกันสักเล็กสักน้อย
เพื่อเขาเรียกเป็นกระสายา ครับ
ให้เขาได้สัมผัสของจริงๆเลยว่า รูปรสกลิ่นสีมันเป็นยังไงนะครับอย่างที่หลายๆท่านเคยมาออกอากาศและบอกว่าปุ๋ยแค่กำมือเดียวก็ชี้ชะตาชีวิตได้
ครับ
ลองให้เขาได้ใช้ลองให้ปุ๋ยมันลงไปอยู่ในดินลงไปอยู่กับต้นไม้นะครับแล้วต้นไม้จะเป็นตัวบอกกล่าวทุกอย่างเราเองไม่ต้องพูดมากพูดมากไปเขาหาว่าโม้
ครับ ถามว่าโม
ใช่ครับ
มันต้องให้ปุ๋ยพูดเอง
ต้องให้ปุ๋ยพูด
แค่กำมือเดียว
กำมือเดียวก็รู้เรื่องครับ
เอาไปใส่พืช
ใส่พืชแล้วพืชจะตอบทุกคำถามที่เขาจะข้องใจสงสัยที่เหลือเราก็แค่บอกว่าปุ๋ยทำมาจากอะไร
ครับ
แต่ถามว่าใช้ผลได้ดีหรือไม่ได้
อยู่ที่พื้นที่ด้วยนะ
ต้นไม้มันบอกเอง
ครับบางทีอยู่ที่พื้นที่ด้วยนะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับแต่ละพื้นที่เนี่ยสภาพดินสภาพอากาศสภาพน้ำไม่เหมือนกันแต่ปุ๋ยบัวทิพย์เป็นปุ๋ยที่สามารถ
ครับ ใช้ได้ทุกพื้นที่ไหม
ปรับให้เข้ากับสภาพแต่ละพื้นที่อย่างถ้าจีนต้องการนะครับมีความต้องการจากทางนู้นเราก็จะขอให้เขาส่งตัวอย่างดินหรือว่าส่งผลการวิเคราะห์ดินมาว่า ดินของเขาเนี่ยมีอินทรีย์วัตถุมากน้อยแค่ไหนมีความเป็นกรดเป็นด่างเหมาะสมกับพืชแต่ละชนิดหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ทางกรมวิชาการเกษตรกองปฐพีบ้านเรามีโปรแกรมสำเร็จรูป
ครับ
สำหรับประเทศไทยครอบคลุมทุกอำเภอที่จะให้ข้อมูลเบื้องต้นได้ว่า
ครับ
แต่ละตำบลแต่ละอำเภอเนี่ยสภาพดินเป็นอย่างไร
ครับ
เหมาะสมไหมที่จะปลูกพืชอะไร ควรจะใส่ปุ๋ยอะไรเท่าไหร่
ครับ
อันนี้ของทางราชการเขาทำมาไว้ให้อย่างดีแล้ว เพียงแต่ว่าขาดการประชาสัมพันธ์ไปบ้างเท่านั้นเอง
หรือช่วงสุดท้ายอีกนิดหน่อยอยากจะให้
ครับ
speak English ให้บางทีชาวต่างชาติ อาจจะดูรายการนี้อยู่ บางทีอาจจะฟังรู้เรื่องมั่ง ไม่รู้เรื่องมั่งบางทีเมียเป็นคนไทยนะ
ครับ
แต่เขาอยากฟังด้วยตัวเองเนี่ยลอง speak ถึงคุณเขาเรียกว่าคุณสมบัติของปุ๋ยบัวทิพย์สักนิดหนึ่งนะครับ
ก็คงจะเป็นการขอให้ติดต่อเข้ามาที่ส่วนกลางเพราะวันนี้เวลาเราจำกัดเหลือเกินนะครับ
ใช่
ผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ
ฮะ อ่า
For those of you foreigners who lives in Thailand and happens to have some farmland, if you would like to have a try or you would like to have more information about Buatip fertilizer, please call me at 086 341 9613. 7 days a week. You can call me anytime, and I will give you more information about our this magnificent fertilizer you will ever know
ครับ
นะครับก็เป็นปุ๋ยที่เขาคงจะไม่เจอในประเทศไหนอีกแล้วในโลกนี้นอกจากประเทศไทย ก็ขอให้โทรมาสอบถามที่ผมได้เลยภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาลาวได้นิดหน่อยนะ
ครับ ได้นิดหน่อยได้หมดพูดง่ายๆนะครับ
ครับผม
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่าสุดยอดปุ๋ยเม็ดอินทรีย์บัวทิพย์เพราะว่าโดยเฉพาะระบบการตลาดเนี่ยเราต้องยอมรับว่าบริษัท TRM เป็นระบบการตลาดที่เป็นนวัตกรรมใหม่สุดๆ ซึ่งยังไม่มีบริษัทเครือข่ายขายตรงไหนใช้ แต่บริษัทนี้นำมาใช้ เพราะว่าเป้าหมายต้องการให้เกษตรกรรวยลูกเดียวครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ แขกรับเชิญจากบริษัท TRM หรือปุ๋ยบัวทิพย์นะครับ ที่เกียรติร่วมรายการครับผมครับ
ขอบคุณครับคุณไก่ครับ
ติดตามชมรายการรวยทั่วไทยได้ใหม่นะครับ วันและเวลานี้แหละครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ